แล้วใช่ใช่ โอ้ยสองตัวโอ้มาเขียวโอ้ยเจ็บโอ้ย
จะถึงแล้ว
มาเขียวอีกตัวหนึ่งข้างๆมาเขียวอ่ะ
ได้เลยฮะ ได้ฮะได้ฮะ
ยังมีนะ
ตาย
เฮ้ย ไอ้บุญแม่งโคตรเกรียนอ่ะไม่ทำหมอให้เพื่อนมาช่วยอ่ะ เอาดูดิ เฮ้ยใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวเขาเข้าไอดีแป๊บ ยังไม่ได้ซื้อยังไม่ได้เข้าเกมเลยเข้าอันนี้ไม่
อ๋อโอเค เดี๋ยวยืมชื่อให้นะ
โอเค
โอเคครับ
น็อก
น็อกในโกดังน็อก
เย้ตะทงเอาชา
ยิงมา5 นาทีแล้ว ไป
พี่ธงยิงมันดิเนี่ยต้องหินเนี่ยพี่ธง
แล้วใครอยู่บนหัววะ
อันนี้บอดบอด เอ้ยเอ้ยเอ้ย จะโดนบอดฆ่า
แล้วนะ
อยู่ตรงนี้ปื้มปื้มลอง
เอ้ยไอตัวเอกไอตัวเอก
พี่เห็นแล้ว
ทั้งสองแล้ว
ใช่
สวย
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะนี่บอดนะ
ข้างหน้าผมตัวหนึ่งพี่
ไม่ต้องไปโกใจ
มาฟ้า ผมไม่มีสโคปไม่มีอะไรเลย
น็อก
เฮ้ยมัน reset กันแล้วมันเหลือตัวหนึ่งนั่นน่ะ คงมี option อะไรบ้าง
ไม่มีครับมีแต่ตะบก
ตายปะ
หมดครับ